สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีนะครับ สัปดาห์นี้ ทั้งโลกจับตามาดูปัญหาภัยธรรมชาติ ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ภัยธรรมชาติครั้งนี้ตั้งแต่ฟิลิปปินส์เวียดนาม ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย โอ้ หนักเลยครับ และถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่หลายคนบอกว่าอยู่ในระดับที่คาดไม่ถึงจริงๆ ความเสียหายจากครั้งนี้บทเรียนที่เราควรจะสรุปเป็นยังไง และประเทศไทยเราควรจะต้องก้าวจากนี้เพื่อจะฟื้นฟู วิถีชีวิตและสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจอย่างไร ยังไงต้องชวนคุณวิกรม ซึ่ง ถ้าจำได้รายการโลกเปลี่ยนสีเราคุยถึงเรื่องน้ำท่วมวิธีป้องกันน้ำท่วม คุณวิกรม มีตัวเลขสถิติที่ แนะนำแม่น้ำข้างบนลงมาแม่น้ำเจ้าพระยา คุณวิกรมจะเล่าว่าทำไมเมืองกาญเนี่ยมันถึงไม่ท่วม อ่า
อืมอืมอืม
สูตรเมืองกาญเนี่ยโมเดลกาญจนบุรีโมเดลเนี่ย เอ๊ะแล้วทำไมถ้าเรามองไปที่ทางใต้หาดใหญ่ จังหวัดใกล้เคียงทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันใช้สูตร เมืองกาญได้ไหมและสองเศรษฐกิจอย่างนี้จะฟื้นยังไง เพราะว่าเดิมทีคุณวิกรมกับผมคิดว่าเอ๊ะเราจะคุยเรื่องเมื่อไหร่คนไทยจะรวย แต่ว่ามันจะรวยได้มันต้องพ้นจากความจนก่อน มันต้องพ้นจากวิกฤตที่เกิดขึ้นก่อน
อืม
ดังนั้นต้องชวนคุณวิกรมมาคุยเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับคุณวิกรมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ยุนครับ
ทีนี้มันแอ่งกระเราเป็นแอ่งกระทะอยู่แล้วเนี่ยหาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้สองคลองใหญ่สองคลองหาดใหญ่คืออู่ตะเภากับคลองรอหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็แต่ก่อนก็ทำหน้าที่นะระบายลงไปได้ แต่พอ จำนวนฝนมหาศาล
เออ
ตุ้มลงมา แต่ไม่มีปัญหาด้วยว่า ไอ้เราก็สร้างเมือง สร้างตึกรามบ้านช่องไอ้หมู่บ้านจัดสรรมันก็ไปบล็อกที่ทาง มันมีส่วนในการขยายเมือง มันก็ทำให้แทนที่จะระบายน้ำได้ ถึงแม้จะเยอะหน่อย แต่มันไม่ถึงกับมาโอ้โห ขึ้นมาทิ้งสองเมตรสามเมตรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันมีปัจจัยทั้ง อากาศภูมิอากาศที่คุณวิกรมวิเคราะห์ กับการ บริหารเมืองหรือเปล่าล่ะ
เออคือเออเราต้องมาพูดถึงสถิติก่อน
เออ
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เกิดเมืองหาดใหญ่มาเนี่ย
อืม
ถามว่าเคยฝนตกเยอะขนาดนี้ไหม
อืมอืม
ไอ้นั่นเนี่ยมันก็เป็นมาตรวัดว่าโอ้พอเราสร้างบ้านเมืองขึ้นมาเยอะๆๆๆขึ้นมา
อืม อืมอืม
คลองที่เขาจะขุดอ่ะ <coughs> เขาก็จะขุดเพื่อมารองรับ น้ำฝนในอดีตที่เคยตก เช่นเขาบอกว่าเออเคยน้ำท่วมเท่านี้นะ
เออ อืม
เขาก็จะขุดนะของเราเนี่ยจะทำเฉพาะตัว คือจะไม่คิดเผื่อ เราก็จะทำเฉพาะที่เราเห็นว่ามันเป็นปัญหา
อืม อืม
ฉะนั้นระบบระบายน้ำต่างๆก็คือว่าเออทำขนาด นะทำความลึก
อืม
นะเท่ากับในอดีตที่เคยมีปัญหาคราวนี้นานๆครั้งจะมีเอออันนั้นก็ไม่เป็นไรช่างมัน เราก็ปีอื่นก็จะไม่เป็น
เออ
ปัญหาคราวนี้ในอดีตเนี่ยผมเชื่อผมเชื่อว่า ด้วยเอ่อเอ่อเอ่อทฤษฎีของการต้มน้ำร้อนอะ
อืมอืม
นะแล้วไอน้ำขึ้นไปอยู่ในบรรยากาศเยอะเนี่ยในอดีตเนี่ยมันไม่เยอะอย่างกับวันนี้
อืมอืม ใช่
ฉะนั้นให้ผมทายนะว่าในอดีตมันก็ไม่เคยตกมากขนาดนี้
อื
<coughs> ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าสถิติเป็นยังไงถ้าตกขนาดประมาณตั้งห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาตรน้ำฝนต่อฤดูเนี่ย
ม อืม
อันนี้ต่อให้เราเนี่ยได้เตรียมตัวมากขนาดไหนก็ย่อมจะมีปัญหา
เออ เออ
ถ้าเกิดว่าเราจะทำงวดนี้ นะให้เป็นเอ่อเป็นโมเดล ก็คือต้องมาคิดสถิติของน้ำ
อืม
ที่ไหลเข้ามาที่ตรงกระทะนี้ว่า
อืม อืม
มันมีจำนวนน้ำเนี่ยนะ
อืม
ต่อวินาที ต่อวินาทีนะเขาเรียกว่ากี่ลูกบาศก์เมตร
อืม อืม อืม
อย่างกับยกตัวอย่างอย่างกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ครับ
ถ้าดูกำลังของแม่น้ำเจ้าพระยาสามารถระบายได้เนี่ยหนึ่งวินาทีเนี่ยจะรับได้แค่สองพันห้าร้อยลูกบาศก์เมตร
อืม
ต่อหนึ่งวินาที
อืม
ปีที่น้ำท่วมมากที่สุดเล่นเอาดอนเมืองที่เรียกว่าดอนนะ น้ำท่วมหมดเลยนั่นนะ
อืม อื
ตอนนั้นตกก็คือ
ม
สี่พันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ต่อวินาทีอืม
ฉะนั้นที่มันรับได้สองพันห้าร้อยแต่มันตกมาสี่พันห้าร้อยไอ้สองพันนั้นมันไปไหนอะ
อืม เออ อ่ะมันก็ท่วม
ล้น
ล้น
ล้น ล้นล้นไปหมดเลยล้นทั่วไปหมดเลย
เออ อืม
เห็นไหม ที่จริงตรงนั้นมันล้นไปเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามันจะต้องการออกไปทะเลใช่ไหม
อืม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 
เพราะว่าน้ำทุกหยดเลยที่ตกลงมาเนี่ยถามว่ามันจะตกบนที่ราบสูง
อืม
ตั้งแต่ทิเบตเลย
อืม
มันจะไหลลงมาแล้วก็จะไปออกที่ทะเล
อืม
อันนั้นก็คือลักษณะโครงสร้าง
อืม
ของการที่จะทำให้โลกมันชุ่มชื้นด้วยการเอาฝนเนี่ยไปตกอยู่ในที่สูงแล้วให้มันไหลมาหล่อเลี้ยง
เออ เออ
นะ
อืมอืม
ในที่ต่างๆให้มันชุ่มชื้นแต่ปัญหาคือเจ้าพระยาเราเนี่ย
อืมอืม
มันก็มีเรื่องโคลนตมอีก
เออ
ไอ้ที่ผมบอกว่า สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม อืม
มันเมื่อสิบกว่าปีก่อนหรือในอดีต
อืมอืมอืม
แต่คุณสุวิชัยลองดูสิขี้ฝุ่นอะไรอะไรทุกอย่างทั้งดินทั้งขยะทั้งอะไรต่ออะไร
อืม อืม
ของพวกเราเนี่ยทิ้งไปที่ไหนเอ่ย
อืม อืม
ลงบนพื้นใช่ไหม
ใช่
ลงบนพื้นแล้วเวลาฝนตกนี่เห็นน้ำฝนเนี่ยแต่เดิมตกมาจากฟากฟ้านี่ใสแหนวเลยนะ
ใช่ใช่
แต่เวลาลงออกมาที่พื้นแล้วไหลลงไปในแม่น้ำปั๊บมันขุ่นเพราะน้ำฝนนี่ก็ชะเอาสิ่งโสโครก
อืม
ลงไปที่ต่ำก็คือที่ท้องแม่น้ำแล้วท้องแม่น้ำ
เออ
<laughs> คุณวิชัยลองคิดดูว่า
อืม
มันจะมันจะตื้นเขินขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่ใช่แน่นอน
ในช่วงนั้นอาจจะเป็น สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ละเพราะตื้นเขิน
อืม อืมอืม
ฉะนั้น
อืม
ทฤษฎีตรงนี้อันเนี้ยเอ่อผมมองว่ามันเป็น นะความนะเรียกว่าเปลี่ยนแปลง ของการสร้างเมือง
อืม อื
เพราะการสร้างเมืองเนี่ยคุณวิชัยเห็นไหมว่าเอ่อพวกเอ่อหลายๆคนก็เอ่อเจ้าพระยาเนี่ยเมื่อก่อนนี้กว้างกว่าเนี่ย
ม ครับ
ผมเชื่อ แต่ตอนหลังมาคนนั้นก็ทำโป๊ะเรือคนนี้ก็ทำบ้าน
อืม อืม
<coughs> ใครมีเส้นใช่ไหม
อืม อืม
ก็ใช้เส้น
อืมอืม
คราวนี้พระเจ้าพระยาก็ตื้นเขินแล้วยังไม่พอยังคับแคบลงไปอีก
อืม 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 อืม
นะฉะนั้นก็กลับไปที่หาดใหญ่
อืม
หาดใหญ่ผมเชื่อว่า
อืม
ไม่มีในอดีตที่ฝนตกมากเท่านี้เมื่ออย่างเมื่อกี้ที่ว่าแล้วคลองที่รับกันในอดีตก็รับเฉพาะจำนวนที่อดีตเคยมีประเด็น
อืมอืม อืมอืม
มีปัญหาแล้วหาดใหญ่ก็เติบโตเอาเติบโตเอาคนที่ทำให้หาดใหญ่เติบโตได้อย่างทุกวันนี้เนี่ย
อืม
ก็คือคนมาเลนะ
อ๋อฮะใช่
คนมาเลเนี่ย
อื
เขามาเมืองไทยเนี่ยทั้งกินทั้งดื่มทั้งเที่ยว
ม อืม อืม
เขาทำได้หมดใช่ไหมล่ะ
อืม
ฉะนั้นหาดใหญ่ก็โตปึบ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 
อืม
พอโตไปก็ทำไมเอ่ยก็สร้างผังเมือง
อืมอืม
ผังเมืองของเราเนี่ยที่จริงไม่มีปัญหา ถ้าเกิดเรามีการวางผังเมือง
อืม
ด้วยการมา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 สมมุติฐานว่าเฮ้ย
อืม
ถ้าฝนตกอย่างวันนี้สิ
อืม
เนี่ยในในระยะเวลาสามถึงสี่วันเนี่ยอยู่ซัดเข้าไปตั้งหกร้อยถึงแปดร้อยมิลเนี่ยเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง
เออ
เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งว่าน้ำเนี่ยมันต้องไหลนะเข้ามาหาดใหญ่
เออ อืม อืม
ปริมาตรน้ำที่เข้ากับปริมาตรที่น้ำที่ออกไปเนี่ยจะทำยังไง
อืม อืม จะทำยังไงอืม
ให้ให้มัน ออกไปทันเอาเหมือนบ้านผมคุณวิชัยจำได้ไหมที่เขาใหญ่อะ
อืม อืม
คุณวิชัยเห็นไหมว่าบ้านผมนี่ติดน้ำเลยปิ่มปิ่มเลยใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
บ้านผมเนี่ยน้ำไม่มีทางท่วมเลยไม่ว่า
เออ
ไม่ว่าฝนมันจะตกมาเท่าไหร่
เออ เออ
เพราะว่าไอ้ทางออกอะ ผมทำใหญ่กว่าทางเข้า
เออใช่ใช่ใช่ทางออกต้องใหญ่กว่าทางเข้าอืม
อย่างน้อยสองเท่า ขึ้นไป
อืม
แล้วทางออกของผมเนี่ยมันหุบพอออกมาจากฝายปั๊บมันตกลงไปอีกประมาณสัก
อืม อืม อืม
สองสามเมตรเนี่ย ฉะนั้นมันจะไม่มีแรงต้านเลย
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมาบอกว่าเออสร้างเมือง เราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้เอ้าก็คิดปริมาตรของฝนที่จะเข้ามาก่อน
อืม
สมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าตอนนี้นะตอนนี้นะถ้ารัฐบาลจะทำเนี่ยก็ทำไม่ยาก
เออ
เอาจำนวนฝนที่ลงมาตั้งนะตั้ง
อืม อืมอืม
แล้วก็มาทำตัวระบายออกจากเมืองหาดใหญ่
ใช่ ใช่
นะไปสู่ที่อ่าวอ่าวสงขลาใช่ไหม
เอ่อทะเลสาบสงขลาอืม
เออ เฉพาะตรงนั้นเอ่อทะเลสาบสงขลาก็ไหลออกไปทะเลสาบเพราะว่าทะเลสาบก็คือจะติดกับทะเล
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเราเนี่ยไปทำคลองชลประทาน
อืม อืม
นะคลองชลประทานเหมือนที่เมืองกาญน่ะทำไมทำไมเมืองกาญน้ำไม่ท่วมก็เพราะเรามีคลองชลประทานระบายไง
ครับ อืม อืมอืมอืม
และที่สำคัญมันมีเขื่อนแต่ตรงนั้นสร้างเขื่อนไม่ได้เพราะว่ามันสั้น
ใช่
แล้วเขื่อนเนี่ยมัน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 ก็ทำไมวันนี้เราจะไปคิดสร้างเขื่อนเดี๋ยวก็จะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมจะมีอะไรต่อมีอะไรวันนี้ทำไมเราไม่ใช้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้
อืม เออ อืม อืมอืมอืม
ไปสร้างนะสัดส่วนของการระบายน้ำ
อืม
เอาง่ายๆไม่ต้องไปโอ้โหไม่ต้องไปเอาอะไรที่มันสับสนเลยนะ
อืมอืม
เอาว่าน้ำไหลลงมาที่หาดใหญ่ตกแล้วไปคำนวณซิว่าตกแล้วเนี่ยวินาทีละกี่คิว
อืม อืม เออ
แล้วเราก็ไปทำคลองชลประทาน
อืม
คลองชลประทานจากตัวเมืองหาดใหญ่ขุดให้ลึก
อืม เออ
ขุดให้ลึกขุดให้กว้างแล้วก็ขุดขยายไอ้คลองที่มีอยู่แล้วให้ใหญ่ข้อที่หนึ่ง
อืม อืม
ข้อที่สองไปขุดคลองใหม่
ของใหม่นะไอ้สองคลองเอ่อ
คลอง
อุตภเปากับรอหนึ่งยังไม่พอ
ขยายไป
ขยาย
พอไม่พอเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการมาตรวัดอะแล้วมาตรวัดเนี่ยมันก็ต้องดูไอ้ตรงความสูงความต่ำเพราะว่าน้ำมันไปด้วยกราวิตี้
อืม อืม อืม
มันไหลไปด้วยตัวของมันเนี่ยเราจะถามว่าเออถ้ามันใหญ่ขนาดนี้พอไหมเอ่ยคือไอ้พวกเนี้ยวิศวะชลประทานเนี่ยหมูตู้เลยคุณวิชัย
อ่าขายตัวเลขธุรกิจ
หมูหมูของยิ่งกว่าหมูอีกทำเออทำตัวเลขนะนี้พวกนี้เขาถนัด
อืม อืม อืม
พวกนี้เขาชำนาญฉะนั้นเอาคลองเก่าก่อนเอาคลองเก่าเนี่ยไปทำให้มันลึกลึกลงไปอีกสักเท่าสองเท่าขยายกว้างอีกสักเท่าสองเท่ายกตัวอย่าง
อืม อืม อื ม อืมอืม อืมอืม
คุณวิชัยเห็นไหมว่าเอาของเก่าก่อนเพราะมันมีมันมีพื้นฐานแล้วแล้วดูว่าพอไหมถ้าไม่พอก็ขุดขุดคลองใหม่เหมือนที่บ้านผมอะเออขุดคลองชลประทานที่ขุดมาถึงที่กรุงเทพอะเออก็ขุด
ใช่ อืม อืม อื
ไปให้มันระบายไปเอาว่างี้นะถ้าทำได้แบบนี้จากการคำนวณ
ม อืม ครับ
โดยใช้คลองเก่าขยายแล้วก็ดูว่าพอไม่พอถ้าไม่พอก็ขยายไปขุดคลองใหม่เอาว่าสูตรวิกรมเนี่ยนะ
เออ อืม เออฮะ
ถ้าไม่ได้นะมาตืบวิกรม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิต้อง
ให้ตืบตอนนั้นผมก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วตอนนั้นน่ะ
ไม่สิเอ้ยยังอยู่ยังอยู่
<laughs> กว่าจะเราจะทำเสร็จไอ้เฮียหยุน
ไม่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 
เฮียหยุนกับผมนะวันนี้เรามาคุยกันเนี่ยกว่าจะทำเสร็จนะ
กี่ปี
นี่ไม่ใช่ในเมืองจีนไงไม่ไม่เมืองจีนกันเราก็ไม่รู้ไง
กี่ปี อ่า
ผมไม่รู้แต่ที่จริงนะ ถ้ามาตัดตอนกันนะผมว่าจากหาดใหญ่เนี่ยนะไปที่อ่าวเนี่ย
อืม อืมอืม
ผมคิดว่าไม่ไม่ไกลอ่ะผมผมไม่ไม่เคยเอ่อเอ่อไปไปไปวัดนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้เราใช้คลองเก่าเนี่ยนะทำให้มันใหญ่แล้วก็ลึกอย่างที่ผมว่าเอาอันนี้เร่งเลย
เออ อืม อืม
โดยการคำนวณถ้าคำนวณมาแล้วบอกโอ๊ยยังไม่พอ
อืม
ก็ต้องขุดคู่กันไปเลยคือคลองใหม่
อืม อืมอืมอืม
แล้วอาจจะเสียค่าเวรคืนทุกคนที่จะต้องมาเอ่อเรียกว่าเอ่อเอ่อเอ่อเรียกว่าเอ่อยอมให้เพื่อส่วนรวม
เออ อืม
ใช่ไหมฮะสองอันเนี้ยเอาว่าผมการันตี
เออ
การันตีเอ่อไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะล้านเปอร์เซ็นต์
อืม ล้านเปอร์เซ็นต์ว้าว
เออมาได้มาได้นี่รายการเรานี่ต้องการันตีนะเฮียหยุ่นโดยเฉพาะที่ตรงนี้บ้านเฮียหยุ่นเฮียหยุ่นนี่ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยตั้งแต่ตักน้ำในบ่อจนกระทั่งไปที่อ่าว
อ๋อ ตั้งใจตี เออ อ่า
ใช่ไหม
อ่าทะเลสาบสงขลาอ่า
อ่าวสงขลานี่
เออ
ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเฮียหยุน
อืม
รู้เรื่องที่ตรงที่ผมพูดได้ดีว่าถ้าตัวระบายน้ำมันสามารถทำได้เหมือนบ้านผมที่เขาใหญ่
อืม อืม
เองตกมาได้เท่าไหร่เองก็สามารถที่จะไหลออกไปได้โดยไม่มีปัญหา
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะอีกร้อยปีสองร้อยปี
เออ อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
เราก็คิดเผื่อไปเลยแล้วก็ขุดขุดทีเดียวเพราะว่าอีกร้อยปีเนี่ยบ้านคนมันเยอะอะ
อืมอืม ใช่ไงอืมอืม
นะริมคลองก็เยอะแล้วไอ้ที่ใหม่ก็แยะแต่ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
ในระบบบริหารน้ำของผมนะ
อืม อืม
ที่ชลบุรีคุณวิชัยวันนั้นเคยเห็นน้ำที่ผมระบายไปแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
ผมมีมีมีเขาเรียกว่าไม่ใช่แก้มลิงเขาเรียกว่าแก้มช้าง
อืมอืมแก้มช้างเลย
ใหญ่แก้มช้างคือจำนวนน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยผมเก็บ
เออ อืมอืม
เก็บได้หมดเลยนะเออเออมากกว่าปริมาตรน้ำฝนที่ตกมาอีกข้อที่หนึ่ง
อืม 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 อืม
ฉะนั้นผมมีบ่อใหญ่มากรวมแล้วสามสิบกว่าล้านลูกบาศก์เมตรแล้วยังไม่พอ
อืม
พอน้ำเต็มเนี่ยผมมีตัวระบาย
อืมอืม อืม
นะไปไปคลองน้ำเค็มไปที่เอ่อแม่น้ำเอ่อบางปะกงแล้วก็ออกไปปากอ่าว
อืม อืม
โดยไม่ผ่านนิคม
อืม อืม
เห็นไหมฉะนั้นถ้าสงขลาทำได้แบบอย่างที่ว่า คือหนึ่งผ่านก็ผ่านไม่เป็นไรให้มันไหลไปอันที่สองนี่พยายามหลีกเลี่ยงบางส่วนไม่ให้ผ่านสงขลา
อืม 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 อ่า
เห็นไหมแค่นี้เป็นยังไงเราก็นอนหลับ
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะเพราะว่าทำไมเอ่ยเพราะว่า
อ่า
ลูกน้องผมเนี่ยเขาก็มีบ้านอยู่ที่เอ่อหาดใหญ่นะ
อืม อ
ปรากฏว่าตั้งแต่ฝนตกมาเนี่ยเขาบอกว่าแม่เขากับน้องเขากับหลานเขาเนี่ย
ืม เออ
ค้าง ค้างอยู่ในบ้านนะ
ติดอยู่ในบ้าน
จนถึงเมื่อวานถึงจนถึงเมื่อวาน
ว้าว
เมื่อวานเนี่ย
อืม
นะ เมื่อวานนี้เพิ่งเพิ่งออกมา
อื
มาได้เออ
ม
ใช่ไหม ทำไมเขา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 เป็นอย่างนั้นล่ะ
อืม
ก็เพราะว่าก็เพราะว่าทำไมก็เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านที่อยู่ริมคลอง
อืม เออฮะ
ใช่ไหมอยู่ในบ้านที่ริมคลอง
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นบ้านอยู่ริมคลองเนี่ยก็น้ำขึ้นมา
อืม
ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดทำอย่างที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
นะไม่ต้องไปหาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรที่มาจากทั่วโลกหรอก
อืม
วิศวะชลประทานของเราปริญญาตรีเนี่ยเอ่อปริญญาตรีเนี่ยเอ่อใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
ก็ทำได้ละก็ทำได้เออ
อืม อืม
ซึ่งซึ่ง
สมมติว่าปริมาณฝนเนี่ยมันสูงอย่างนี้อีกทุกปีทุกปีเนี่ยสูตรของคุณวิกรมเอาอยู่ไหม
เอาอยู่สิ
เหรอ
เราเนี่ยตั้งไปเลย ผมเนี่ยนะตั้งเผื่อไปเลยผมบอกว่าคุณสุวิชัยท่าน
อืม
แฟนรายการเรามาคิดคิดตัวเลขกันง่ายๆนะ
อืม
ไม่ต้องไปเอ่อเอ่ออะไรมากหนึ่ง
อืมอืม
สมมุติเลยว่ามันตกมาต่อเนื่องเนี่ยพันมิล
อืมอืมอืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ขนาดหกร้อยกว่ามิลเนี่ยก็ถือว่ามันผมผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีในอดีตที่ตกมาอย่างต่อเนื่องแบบวันนี้
อืม
เพราะปริมาตรไอน้ำในโลกเนี่ยมันมากกว่าในอดีตหลายหลายสิบเท่า
อืม ใช่
ฉะนั้นปริมาตรมันมันไม่ได้เยอะ นะ
อืมอืม
อย่างในอดีตในอดีตไม่เยอะเนี่ยฉะนั้นถ้าเราไปคิดถึงอนาคตบอกว่าเออเราคิดไปเลย
อืม
เผื่อไปเลย
อื
นะ
ม
เออพันมิลก็ได้ พันมิลเนี่ยตกมาอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถมีคลองระบายน้ำ
อืม อืม อืม
ทั้งคลองเก่าทั้งคลองใหม่เนี่ยสามารถที่จะเอาน้ำนะปล่อยเข้าไปที่ทะเลสาบสงขลาได้
อืม อืมอืม
คุณสุวิชัยคิดว่าฝนจะตก
อืมอืมอืม
สามร้อยสี่ร้อย บ่อไม่ไกลใช่ไหม
อืม อืมอืม
และคลองต่างๆระบบระบายน้ำต่างๆในตัวเมืองสงขลาก็จะต้องทำให้มันระบายเข้าไปในคลองใหญ่ตรงนี้ได้
อืม อืม
เอาเรียกว่าคลองนี้คือคลองชลประทานดีกว่า
อืม เออ
เออเราเราเราใช้คลองชลประทานซึ่งคลองชลประทานนี้เนี่ยมันก็มีเป็นการเอ่อมีน้ำจืด
อืม ใช่
ให้เมืองสงขลาใช้ได้ด้วย ไม่ต้องไปทำแก้มลิงเพราะว่าแก้มลิงเนี่ยมันสงขลามันที่ที่มันน้อย
อืม
เอ่อที่มันแพงทำไม่คุ้ม
อืม อืม
ทำไม่คุ้มอย่างกับอมตะ
อืม
เห็นไหม
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดมีอย่างนี้เรามันขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เราจะทำ simulator ทำในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างกับเมืองกาญนะเขาเขาเขามีทำ
เออ อืม
simulator เนี่ย
อืม
โดยโดยเอ่อทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ
อืม อืม
ว่าถ้าเมืองกาญเนี่ยมีแผ่นดินไหว
อืม อืม
ไอ้แผ่นดินไหวมาแล้วเขื่อนพังล่ะ
เออเว้ย
นะระดับน้ำที่เขื่อนอาจถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะประมาณ
เออ
หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเล
อืม
แต่ที่ตัวเมืองกาญเนี่ยประมาณสักยี่สิบห้าเมตรจากระดับน้ำทะเล
อืมอืม
เขาจะน้ำท่วม เมืองกาญเนี่ย ถ้าเกิดเขื่อนมันแตกนะแตกแบบแบบมโหฬารเลยเนี่ยเมืองกาญน้ำท่วม
อืม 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 อืม
นะฮะท่าม่วงน้ำท่วม นะฮะแต่แล้วเขาก็จะท่วมเขาก็จะมี
ท่าม่วงท่าม่วง
simulator ว่าจะท่วมสูงเท่าไหร่
เออ
เห็นไหมฮะฉะนั้นพอลงมาเนี่ยมันยังมีตัวก้างปลา
อืม อื
เห็นไหมวันนั้นที่เราเคยคุยกันว่าแม่น้ำแม่กลองเนี่ยเขาแยกน้ำเป็นคลองที่เรียกว่าเป็นคลองชลประทานเนี่ย
ม อืม อืม
ขุด
อืม
ให้กลับไปที่นู่นสุพรรณบุรีอู่ทอง นะแล้วก็มาของตัวเมืองกาญ
อืม
นะแล้วก็ไป ราชบุรีไปนครปฐมแล้วก็มาถึงกรุงเทพ
อืม อืม อืม
คือไอ้คลองตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ลดปริมาตรของน้ำ นะฮะ
อืมอืม
ให้ ไม่ท่วมสงขลาก็หมายความว่า ตรงก่อนจะลงสงขลาใช่ไหมเราก็ไปทำคลองแบบอย่างเงี้ยที่ดักอะ
อืม อืม
ที่ดักแล้วก็กระจายไม่ให้เข้าเมืองสงขลานั่นอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ฝนตกมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่ทุกทีทุกครั้งอย่างกับวันนี้มันทั้งหมดมันจะไหลเข้าสงขลา
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นสูตรนี้ก็คือเราก็ไปทำ คลองดัก นะ
ของดักอืม
ดักให้มันแยกเป็นก้างปลาออกไป
อืม
ไม่ให้เข้ามาสงขลา เห็นไหมให้มันอ้อมสงขลาไปแล้วมันอ้อมสงขลามันก็ลด
เออ อืม
<coughs> ภาระของเมืองสงขลาที่เป็นแอ่ง
อืม
แล้วก็มีคลองที่เมื่อกี้ที่เราพูดกันทั้งขยายและทำใหม่
อืม อืม
เอาว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยาก
อืม
วิศวะไทยโดยเฉพาะวิศวะชลประทานเนี่ยโอ้ยประเทศไทยเราผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์อีกเหมือนกันนะ
อืม อืม
เพราะว่าเราทำไอ้ไอ้ไอ้โมเดลนี้ที่เมืองกาญมาคุณวิชัยเห็นไหม
อืม
ปริมาตรของน้ำฝนที่ตกมาในเมืองกาญเนี่ย
อืม
ถ้าว่าตามปริมาตรของเขื่อน
อืม
นะเขื่อนเมืองกาญนี่มีความจุถึง สองหมื่นหกพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
เออ
ในขณะที่เขื่อนทั้งประเทศไทยมีแค่ เจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
คุณวิชัยเห็นไหมว่าปริมาตรของน้ำที่เมืองกาญนี่ใหญ่มาก
เออ
เมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนของเขื่อนแต่ทำไมเมืองกาญ
ไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วม แล้วเมืองกาญยังไม่พอส่งน้ำไปให้ชาวบ้านใช้แล้วหน้าแล้งไม่มีแล้ง
เออ อืม
และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือ
เออ อืม
ปากอ่าวเนี่ยของที่ เอ่อแม่น้ำแม่กลองเนี่ย
อืม
นะน้ำเค็มไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เหมือนกับที่เจ้าพระยา เจ้าพระยานี่น้ำเค็มเนี่ยเอ่อคลองคลองชลคลองเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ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 คลองที่รอห้าขุดนะ
อืม อืม
คลองประปา คุณสุวิชัยเคยได้ยินไหมที่เขารอห้าได้ขุดมาเนี่ยเพราะว่าไปเริ่มจุดที่น้ำจืด
ใช่ ใช่ อืมอืม
ตอนนี้น้ำที่บอกว่าน้ำจืดสมัยรอห้าที่ขุดมาตอนนี้ก่อยหมดแล้ว
อ่าฮะ
เห็นไหมต้องเอาน้ำจากที่เมืองกาญเนี่ยมาละลาย
อ่าฮะ
นะให้น้ำที่เราดื่มกันเนี่ยมีปริมาตรของความเค็มลดลง
อืม
ฉะนั้นการที่มีการทำระบบชลประทานที่ดีเนี่ย มันสามารถแก้ไขปัญหาที่เราต้องเอาเอาเอางบมาทิ้งเพื่อให้การทำเอากระสอบทรายเอาอะไรมากันซึ่งไอ้ตรงนั้นมันมันมันเป็นเหมือนพืชล้มลุกอะ
อืม เออเพื่อนเราคือไม่ถาวร
ไม่ยั่งยืนเลย
ไม่ยั่งยืนไม่ยั่งยืน
แล้วก็ทุกปีทุกปีก็เป็นอย่างนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะกรุงเทพเนี่ยกับสงขลาเนี่ยผมคิดว่าสงขลาเนี่ยไอ้พื้นที่นะเรียกว่าพื้นฐานของดินเนี่ย
อืม อืม อืม
ย่อมดีกว่า
อืม
เพราะมันห่างจากเขาไม่ไกลบ้านคุณสุทธิชัยนี่ห่างจากเขาประมาณสักกี่กิโล
ก็ หลายกิโลอยู่หลายกิโลอยู่แต่ว่ามันอยู่กลางเมืองมันเป็นแอ่งไง
ใช่แต่แต่ที่ผมที่ถามนี่ก็หมายความว่าเมืองสงขลาเนี่ยดินจะไม่นิ่มเหมือนเท่ากับที่กรุงเทพ
ไม่นิ่ม
กรุงเทพเนี่ยมันไอการขยายตัวของหมู่บ้านเนี่ยมันเยอะแล้วน้ำประปาก็ทำไม่ทัน
อืมอืม
เห็นไหมฮะฉะนั้นก็ทำให้เอ่อดินมันทรุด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 กรุงเทพถ้าผมจำไม่ผิดนะปีหนึ่งเนี่ยอาจจะทรุดประมาณสักสองเซนมั้ง
อืม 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 อืม
มันทรุดทุกปีนะเพราะเพราะว่าดินในกรุงเทพมันเป็นโคลนตมที่สะสมแต่ที่หาดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่
อืม ครับ อืม อืมอืม
ฉะนั้นหาดใหญ่นี่ได้เปรียบแต่อยู่ที่ว่าเราจะตัดน้ำเมื่อกี้สองตัวคือน้ำก่อนเข้าหาดใหญ่
อืม อืม
ก็คือตัดให้มันไหลเอ่อผ่านเป็นเหมือนบายพาสอะ
อืม อืม เออเออ
บายพาสแล้วก็ตัวที่ออกจากหาดใหญ่ก็ทำให้ใหญ่ลึก
อืม อืมอืม
แล้วก็สามารถรับได้หนึ่งพันมิลลิเมตรถ้าตกกันต่อเนื่อง ถ้าเราคิดโจทย์แค่ตรงนี้นะคุณวิชัย
อืม
ผมการันตีได้เลยถึงผมอยู่ในสวรรค์เลยนะ ว่าจะไม่มีทางเราอาจจะไปทำรายการกันอยู่บนสวรรค์สองคน
<laughs> ได้เลย
วันนั้นจะไม่มีการที่บอกว่าเอ้ยหาดใหญ่น้ำท่วมนี่แหละครับ
อืม
เป็นเรื่องทั้งหมดที่เอ่อเราอาจจะต้องมาคิดกันให้เป็นเกาให้ถูกที่คัน
อืม อืม
ก็มีแค่นี้เองเข้ากับออกให้ให้มันทำไมให้มันสมดุลกัน
อืม อืม
แล้วให้มันเหลือให้มันเผื่อด้วยเอ่อสำหรับอนาคตฮะ
เอาละวันนี้ได้บทเรียนจากวิกฤตน้ำท่วมใหญ่คุณวิกรม เขียนเป็น scenario สูตรให้เห็นเลยวิธีป้องกันแก้ไงขอบคุณนะครับสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางข้อเสนอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ